สวัสดีค่ะ ชาวโคกโลกออนไลน์ วันนี้เรามาด้วยเรื่องปอตะเมียนปีสรกหรือข่าวสองประเทศ
អារម្មណ៍គ្នាទៅវិញទៅមក។
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามโคกโลกออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม 2567 แอดโคขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข และขอโทษด้วยถ้าหากว่าคลิปต่างๆที่แอดนำเสนออาจจะทำให้เพื่อนๆมีความใส่บ่าแบกหามมากเกินไป ทีนี้ตัวดิฉันเองเนี่ยบางครั้งก็มักจะไปหยิบเอาเรื่องที่มันค่อนข้างจะหนักอึ้งอยู่สักหน่อย แต่ว่าเรามาคุยกันแบบเบาๆ แล้วเราจะใช้โทนของการคุยกันแบบเบาๆ ตลอดปีพุทธศักราช 2567 โดยประเดิมจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ลองดูซิว่าแอดโคกทะโลกจะทำได้หรือไม่ ทีนี้เรามาคุยกันด้วยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองของไทยเขมร ไทยกัมพูชาโดยตรง สาเหตุที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไทยมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนนะคะ ก็อย่างที่เราคุยกันนะคะ ว่าดิฉันจะคุยเรื่องหัวข้อปอตะเมียนปีสรกหรือข่าวสองประเทศ ตั้งคำถามเบาๆว่าผู้นำกัมพูชากำลังใช้ไทยเป็นฐานในการสกัดหรือปราบปรามฝ่ายตรงข้ามกับตนหรือไม่ ปอตะเมียนปีสรกแห่งโคกทะโลกออนไลน์ขอหยิบยกเอาเรื่องนี้มาคุยกันเล่นๆ โดยเริ่มจากเมื่อ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา มีคณะตัวแทน 9 พรรคการเมืองของกัมพูชากับอีก 20 องค์กรสถาบันอะไรสักอย่างที่นั่น ได้มาที่กรุงเทพและที่ทำเนียบแล้วก็ยื่นหนังสือแก่นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินของไทย แต่ว่าที่มันแปลกก็คือนอกจากจะมีคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม มารับเรื่องแล้วเนี่ยก็ยังมีนายแทนคุณจิตอิสระ หรือคุณอี้แทนคุณเนี่ยมารับเรื่องร้องเรียนของฝ่ายทางกัมพูชาด้วย ทีนี้ตามข้อร้องเรียนที่ทราบก็คือทางกลุ่มของกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ยได้ขอให้รัฐบาลไทยดูแลพรรคฝ่ายค้าน เน้นนะคะพรรคฝ่ายค้านคือ หมายถึงพรรคก้าวไกลอะค่ะ โดยกล่าวหาว่าพรรคฝ่ายค้านของไทยเนี่ยกำลังให้การสนับสนุนนักกิจกรรมหรือกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา ทำกิจกรรม ในประเทศไทย แล้วก็ชี้ชัดมาที่พรรคฝ่ายค้าน ของไทยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไม นายอี้แทนคุณถึงมา ยืน รับหนังสือเรื่องนี้ ไม่เพียงแต่กลุ่มผู้ร้องเรียนของทางกัมพูชาเท่านั้น ก็ยังมีโฆษกรัฐบาลของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือพรรค CPP คือนายศกอีสานเนี่ย ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ คือต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายศกอีสานเนี่ยแกเป็นโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาในชุดของสมเด็จฮุนเซนมาเป็นเวลาหลายปีมาก และการที่นายศกอีสานเนี่ยมา ใช้คำ wording เลยว่า ไม่ต้องการที่จะเห็นประเทศเพื่อนบ้าน ใช้แผ่นดินของตนโดยอนุญาตให้กลุ่มที่ผิดกฎหมายทำกิจกรรมต่อต้านรัฐบาล รัฐบาลที่ว่าก็คือรัฐบาลกัมพูชา คือถือเป็นท่าทีที่ชัดเจนมากจากนายศกอีสานเนี่ย ก็จริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยแทบจะเหมือนกับเป็นตัวแทนของสมเด็จฮุนเซนในการ กล่าวถึง ด้วย เป็น statement เช่นนั้น เพราะก่อนหน้านี้ประมาณไม่กี่สัปดาห์ตอนที่ ผู้นำของมาเลเซีย นายอันวาอับราฮัมเนี่ยไปเยือนที่กรุงพนมเปญ ก็มีตีข่าวสารออกมาทันทีเลยว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้ขอให้ผู้นำของมาเลเซียเนี่ย ไม่อนุญาตให้ พรรคฝ่ายค้าน เข้ามาทำกิจกรรมใดๆทางการเมืองในมาเลเซีย คือทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยแกค่อนข้างจะ ออก อาการไม่พอใจอย่างมากเลยในครั้งที่ผ่านมาตอนที่นายซัมรังสีเดินทางมาที่มาเลเซียแล้วมีท่าทีว่าซัมรังสีอาจจะเดินทางเข้ามาในไทยเพื่อพบปะกับกลุ่มที่สนับสนุน ตนเองแล้วก็อาจจะถือโอกาสนั้นเดินทางเข้าไปในกัมพูชา ซึ่งขณะนั้นเนี่ยทาง พรรคก้าวไกลเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งหมาดๆแล้วสมเด็จฮุนเซนก็ไปทวิต กล่าวหาว่าที่ผู้นำ พรรครัฐบาลขณะนั้นซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นพรรคฝ่ายค้านไปแล้ว แล้วมันกลายเป็นว่าต่อมาเนี่ย นักข่าวต่างประเทศทั้งของไทยแล้วก็ ของต่างประเทศซึ่งมีการตั้งคำถาม แล้วเกิดกลายเป็นว่าจริงๆแล้วสมเด็จฮุนเซนแกสร้างเฟคนิวขึ้นมารอบนั้น สมเด็จฮุนเซนตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับรู้สึกเสียหน้าอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเอาเรื่องเหล่านี้ไปรีทวิตหรือว่าไปเสนอซ้ำ โดยเฉพาะกลุ่มนักข่าวอิสระของกัมพูชาที่อยู่ในต่างประเทศ ผ่านไปเพียง 6 เดือนปัญหาเดิมๆของกัมพูชาก็เวียนกลับมาอีก ซึ่งการเวียนกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นถึงท่าทีของผู้นำกัมพูชาต่อนักกิจกรรมทางการเมืองที่อยู่นอกประเทศและส่วนหนึ่งในนั้นคืออยู่ที่กรุงเทพและเมืองไทยนี่เอง ทีนี้เรามาดูความเห็นของนายสำอางนะคะ อดีตสมาชิกอาวุโสของพรรคสงเคราะห์เชียดที่ถูกอับไปออกนอกประเทศ สำอางก็ชี้ชัดเลยว่านี่เป็นการกระทำของรัฐบาลกัมพูชาซึ่งเป็นเผด็จการและต้องการที่จะสะกด หรือต้องการที่จะปราบกำราบไม่ให้กลุ่มฝ่ายประชาธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยได้เคลื่อนไหวทางความคิดหรือทำกิจกรรมทางการเมือง เพราะคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ออกมาลี้ภัยและประเทศส่วนหนึ่งที่เขาอาศัยอยู่มีทั้งกลุ่มแรงงานกลุ่มกรรมกรก็คือประเทศไทย นอกจากนายสำอางแล้วก็ยังมีนายสุปรินซึ่งเป็นผู้นำพรรคเพลิงเทียนหรือพรรคแสงเทียน ซึ่งพรรคนี้ก็อย่างที่ทราบใช่ไหมคะ ถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงแข่งขันการเลือกตั้งที่ผ่านมา นายสุปรินก็กล่าวว่าจริงๆแล้วรัฐบาลกัมพูชาไม่ควรที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางการดำเนินการกิจกรรมของกลุ่มประชาธิปไตยที่ต้องไปลี้ภัยนอกประเทศนั้นเป็นกิจกรรมที่ทำกันอย่างทั่วๆไป มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรเลย จริงๆแล้วรัฐบาลไม่ควรที่จะสร้างปัญหาให้มันใหญ่โต หรือมองภาพว่าเป็นการที่จะล้มล้างรัฐบาลได้เลย เพราะจริงๆแล้วรัฐบาลกัมพูชาน่าจะรับฟังปัญหาเหล่านี้ด้วยซ้ำ และถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือรัฐบาลกัมพูชาควรที่จะเอาใจใส่ต่อปัญหานี้มากกว่า โดยแสวงหาแนวทางของการรับฟังให้มากขึ้น ท่านผู้ติดตามโคกทโลกออนไลน์ค่ะ ท่านสังเกตไหมคะว่ากลุ่มที่มายื่นหนังสือให้กับรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนั้นมีลักษณะเหมือนจัดตั้งหรือไม่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจำนวน 9 พรรคที่เป็นตัวแทนของการยื่นหนังสือครั้งนี้ เราก็ทราบกันดีว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทางกัมพูชานั้นมีพรรครัฐบาลเพียงพรรคเดียว คือพรรคประชาชนกัมพูชา ส่วนอีกพรรคหนึ่งซึ่งได้คะแนนรองลงมาก็ได้เพียง 5 ที่นั่ง คือพรรคฟุนซิมเปกนั้น แล้วตั้งคำถามว่าพรรคเล็กพรรคน้อยซึ่งไม่ได้ที่นั่งในรัฐสภาเลยเนี่ย จะมายื่นหนังสือเพื่ออะไร ไม่แต่เท่านั้นการที่นายศกอีสานซึ่งมีฐานะเป็นอดีตโฆษกประจำตำแหน่งของสมเด็จฮุนเซนและปัจจุบันเป็นโฆษกของพรรค CPP ประชาชนกัมพูชา มาใช้ statement หรือวาทกรรมอย่างน่าวิตกก็คือการอ้างว่า ไม่อยากเห็นไม่ต้องการจะเห็นประเทศเพื่อนบ้าน ใช้แผ่นดินของตนอนุญาตให้กลุ่มที่ผิดกฎหมายของกัมพูชาในวงเล็บ ทำกิจกรรมต่อต้านรัฐบาล กัมพูชานั่นเอง คือดิฉันขอวิพากษ์ในการให้ความเห็นของนายศกอีสาน ในประเด็นนี้ว่า ดิฉันขอยกความเห็นของนายเม็ดสุวรรณานะคะ เพราะว่าเขาเป็นประธานของคณะเคลื่อนไหวนอกประเทศในสถาบันวิจัยด้านการเมืองของกัมพูชาเนี่ยวรรณาได้ให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมทั่วไป ซึ่งในฐานะสมาชิกอาเซียนและพลเมืองแห่งภูมิภาคเดียวกันเนี่ยเขาสามารถที่จะทำกิจกรรมทั่วไปในการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยให้การเรียนรู้ซึ่งกัน มิตรสวรรณาได้ โต้ตอบ ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาเสมือนว่าเห็นไทยเป็นประเทศที่อ่อนด้อยสติปัญญาและไม่รู้หลักการของ วิถีประชาธิปไตยในแบบสากล ท่านผู้ติดตามโคกทโลกออนไลน์ค่ะ อย่างที่เราได้เกริ่นเรียนต่อท่านมาตั้งแต่แรกแล้วว่า รัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซน พยายามที่จะสกัดและปราบปรามไม่ให้ฝ่ายต่อต้านตนซึ่ง ตั้งรกราก ชั่วคราวและ ถาวร คือถาวรก็มีทั้งที่ฝรั่งเศสอเมริกาออสเตรเลีย ชั่วคราวก็คือในกลุ่มที่เป็นแรงงานอยู่ในประเทศไทยและกลุ่มที่รอลี้ภัยไปประเทศที่3ทำกิจกรรม ด้านประชาธิปไตยหรือกิจกรรมที่ต่อต้านรัฐบาลของตน และนี่หรือไม่ที่ทำให้นายสรุนสรอนนักกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย ในกิจพร้อมเพรียงปารีสหรือ ข้อตกลงสัญญาปารีสที่กรุงปารีสในวันที่ 13 ตุลาคม 1991 สุนทรเป็นเหมือนกับพิธีกรที่ให้ความรู้ด้านกฎหมาย และหัวข้อของกิจพร้อมเพรียงหรือข้อตกลงสัญญาปารีส ที่ นำมาอบรมชาวเขมรหรือชาวแรงงานที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพนั้น ซึ่งเป็นแค่กลุ่มเล็กๆนะคะ สรุนสรอนก็เรียกว่าเดินสายให้ความรู้ด้านเกี่ยวกับ กิจพร้อมเพรียงหรือข้อตกลงสัญญาปารีสซึ่งมีความสำคัญมากของกัมพูชา คือคณะของฝ่ายที่สมเด็จฮุนเซนเห็นว่าต่อต้านตนเองเนี่ยกำลังหยิบยกเอาประเด็นเรื่องกิจพร้อมเพรียงหรือข้อตกลงสัญญาปารีส 1991 หยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางกัมพูชาเนี่ยกลับไปใช้รัฐธรรมนูญตัวนี้ ซึ่งมีกำหนดว่า รัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยจะต้องเป็นแบบพหุพรรคหรือว่าเป็นแบบ พูดง่ายๆว่ามีพรรคฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะปัจจุบันทางกัมพูชาเองก็ไม่มีพรรคฝ่ายค้าน รวมทั้ง การใช้รัฐธรรมนูญที่เป็นแบบในแบบประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบเป็นลินอย่างที่เขาเล่ามา ทีนี้พอนายสรุนสรนเนี่ย แกมาที่เมืองไทยมาที่กรุงเทพหรือที่จังหวัดสมุทรปราการ แกก็ได้พบกับพี่น้องแรงงานที่ทำงานอยู่ในนั้น แล้วก็ได้ใช้เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ได้ทำการฝึกอบรมความรู้ด้าน ประชาธิปไตยโดย อ้างอิงไปที่รัฐธรรมนูญ ฉบับ กรุงปารีสข้อตกลงสัญญาปารีส 1991 ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนใดเคย ได้ฟังคลิปของแอดคุกทโลกมาก่อนหน้านี้เราเคยได้คุยกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ข้อตกลงปารีส คือความล้มเหลวอย่างมากเลยของกัมพูชา หรือว่าของ UN หรือ UNTAC ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1993 ที่กัมพูชาได้มีการเลือกตั้ง ซุนสรนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาอาจจะเกิด ไม่ทันกับ ตัวที่เป็นฉบับของข้อตกลงหรือรัฐธรรมนูญ อนุสัญญาปารีสก็ จะว่าได้เพราะว่าเมื่อมันผ่านไปถึง 32 ปีแล้วด้วยซ้ำ เท่ากับชีวิตของเขาเลยตอนนี้ แต่ว่าตัวเองกลับต้องมาพูดถึงแนวทางประชาธิปไตยของกัมพูชาในแบบข้อตกลงสัญญาปารีส 1991 คิดดูแล้วกัน แล้วก็ดันมาพูดที่เมืองไทยด้วย ซึ่งก็ไปไปมาๆก็คืออ้างว่าจริงๆไทยก็เป็นสักขีพยานหรือเป็นภาคีหนึ่งในข้อตกลงนี้เช่นกัน ข้ออ้างนี้มาจากนักวิเคราะห์การเมืองนะคะ เพราะจริงๆแล้วตัวของสรุนสรนเนี่ยก็คือเหมือนกับคนหนุ่มสาวที่ทำงาน ในภาคของ นักกิจกรรมเพื่อสังคมอะค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยใน กลุ่มอาเซียนเนี่ยคนหนุ่มสาวที่ทำงานส่วนเหล่านี้กลายเป็นวิทยากรผู้อบรมความรู้ด้านประชาธิปไตย ในที่เล็กที่น้อยในที่คนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย และจริงๆเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่สรุนสรนเนี่ยมาถูกทำร้ายในประเทศไทยในสมุทรปราการโดยที่บุคคลลึกลับที่เข้ามารุมทำร้ายเขาเนี่ยมีอยู่3คน แต่2คนแรกเนี่ยซึ่งได้เข้ามาทำการใช้ ไม้ทุบตีเข้าที่ศีรษะของสรุนสรนเนี่ยจนเขาเลือดอาบเลยนะคะ แล้วก็พบว่าบุคคลทั้งสองนั้นเป็นคนไทย คือมีรูปร่างที่สูงใหญ่ ประมาณ 180 ถึง 190 เซนติเมตร อันนี้เป็น คำให้การของ ตัวสรนสรนนะคะ แล้วภาพที่บังเอิญว่าถูกถ่ายมาได้ เนื่องจากว่าตัวเพื่อนของสรนสรนกำลังทำไลฟ์สดอยู่ณตอนนั้นเนี่ย คือเข้ามาตีในวัดเลยนะคะ เข้ามาตีหัวกันในวัดเลยว่างั้นเถอะ แล้วสรนสรนก็เลือดอาบ เผอิญว่าเพื่อนของสรนสรนที่กำลังถ่ายไลฟ์อยู่ก็ถูกทุบด้วยทุบตีด้วยเหมือนกันแล้วสรนสรนเนี่ยเข้าไปช่วยแล้วก็ถูกทำร้าย ตัวเขาบาดเจ็บสาหัสกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่ก็ได้ภาพมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกตกใจ ว่าเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยหรือ แต่เรื่องไม่จบเท่านั้นตามที่สรนสรนให้การต่อนักข่าว RFA เหมือนกับว่าเขาระหว่างชุลมุนต่อสู้นั้น คนที่ทำร้ายเขาคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะถูกเขาและเพื่อนๆที่เข้ามารุมจะจับได้ แต่ในทันทีทันใดก็มีรถสีดำคันหนึ่งขับปาดเข้ามา แล้วคนในรถคนหนึ่งในนั้น ก็ถือปืนเข้ามาทำให้ตกตะลึงกันไป ทำให้ทางฝ่ายของสรนสรนก็ หวาดกลัว ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่า คนที่เข้ามาแล้วเข้ามาทำร้ายสรุนสรนก่อนนั้นน่าจะเป็นคนไทย คือสรุนสรนให้การเหมือนกับมี ร่างกายที่สูงใหญ่ คือเขาไม่ได้อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นคนในเครื่องแบบหรือเปล่านะคะ แต่ภาพที่ปรากฏคือ เป็น คนที่ไว้ผมสั้นเกรียน
คนที่ไว้ผมสั้นเกรียน
เราก็ไม่รู้ค่ะว่าเป็นฝ่ายใด ที่เข้ามาทำการแบบนี้ แล้วเพื่อจุดประสงค์อันใด แต่เรื่องนี้เนี่ยมันโยงเข้าไปในเรื่องของ ทั้งรัฐบาลกัมพูชา และส่วนหนึ่งที่ เข้ามาเพื่อจะหยิบโยงว่าเป็นเรื่องของ พรรคฝ่ายค้านของไทย ที่ให้การหนุนหลังขบวนการฝ่ายประชาธิปไตยในกัมพูชาเห็นไหมคะสองเรื่องที่โยงมา แต่เรื่องที่3 หลังจาก เกิดเหตุการณ์ของสรนถูกทำร้ายโดยชาย 3 คนไม่ทราบนาม แต่มีลักษณะทำให้เราทราบว่าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ทางการของใครหรือเปล่า เนื่องจาก รูปร่างลักษณะ ท่าทางการใช้อาวุธตลอดจน ยานพาหนะที่ใช้ มันบ่งบอกถึงลักษณะของบุคคลที่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่กรรมกรทั่วไป ไม่ใช่ชาวเขมร ใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญก็คือว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมใช่ไหมคะ ขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาขณะนั้นคือ 29 ธันวาคม ก่อนจะถึงวันศุกร์ดิบ ก่อนสิ้นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่านั้นเอง ทางกัมพูชาได้ถือให้วันที่ 19 ธันวาคมของปีนี้เป็นปีแรกคือวันสันติภาพ คือต้องเล่าให้ฟังว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยใช้แคมเปญออกุลหรือว่าขอบคุณสันติภาพ มาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา และตอนนี้เนี่ย ความพยายามครั้งล่าสุด คือเมื่อวันที่ 29 ธันวา ที่ผ่านมา คือเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่ารัฐบาลกัมพูชาใช้วันสันติภาพ อันตรงกับวันที่ 29 ธันวาคมของทุกๆปี โดยเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นปีแรก ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยเคยมีวันสันติภาพมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ คือ วันที่ 23 ตุลาคม 1991 ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 1993 ปีแรกของการเลือกตั้ง จริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ปี 1992 แต่ตอนนั้น ยังไม่แพร่หลายในหมู่ประชาชน แล้วก็เริ่มใช้มาอย่างเป็นกิจกรรมทางการเมืองร่วมกันของพรรคการเมืองทั้งหมดในกัมพูชา ใช้มาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มลบเลือนหายไปในสารบบของการปกครองโดยระบอบของสมเด็จฮุนเซน จริงๆแล้วใน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนมีดำริ ที่จะ ใช้ วันสันติภาพของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ในวันที่ 18 และ 29 ของธันวาคมเนี่ยจริงๆมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จฮุนเซนตอนที่ เขาหนีไป เข้าไปในทาง ประเทศเวียดนามแล้วไปก่อตั้งร่วมกับ พรรคประชาชน กัมพูชาหรือกองทัพปฏิวัติประชาชนกัมพูชา ซึ่งก่อตั้งโดยนายแปนโสวันขณะนั้น แล้วมีการมารวมทัพหรือชุมนุมกันในประมาณวันที่ 28 ธันวาคม หรือ 29 ก็การที่สมเด็จฮุนเซนเลือกวันที่ 29 ก็คือเพื่อที่จะรำลึกถึงขบวนการของกองทัพปลดแอกของตัวเองที่ได้ชัยชนะ ต่อระบอบพอพตตอนที่ คณะของตนและ กองทัพ ราว 100,000 นายของเวียดนามกรีธาทัพเข้ากรุงพนมเปญและขับไล่หรือยึดครองกรุงพนมเปญทำให้ระบอบเขมรแดงสิ้นสุดลงและตนได้เถลิงอำนาจมาตั้งแต่บัดนั้น และนี่คือที่มาของคำว่าสันติภาพ อันจริงๆแล้วมีที่มาจากวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งถือเป็นวันอนุสัญญาปารีสนั่นเอง คือเป็นวันที่เขมรสี่ฝ่ายได้ตกลงเซ็นสัญญาร่วมกัน และได้ถือเอาวันนั้นเป็นวันสันติภาพไงคะ แต่ในเมื่อปฏิทินของกัมพูชาปีนี้ได้ถูกลบล้างไปและถือวันที่ 29 ธันวาคม เป็นวันสันติภาพเป็นวันแรก แล้วมีการเฉลิมฉลองกันอย่างใหญ่โตมากที่กรุงพนมเปญ แต่ในขณะเดียวกัน ในส่วนของนักกิจกรรมเพื่อสังคมที่จะ อบรมให้ความรู้ฝ่ายประชาธิปไตยในแบบ ของตัวเองโดยอาศัยข้อตกลงของอนุสัญญาปารีสของครั้งนั้น ซึ่ง หลายฝ่ายถือว่าเป็นฐานรากของประชาธิปไตยในการเริ่มต้นระบอบการปกครองสมัยใหม่ของกัมพูชาขึ้นมาตั้งแต่ปี 1993 และนั่นคือเหตุที่สรนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่า มันสอดรับกับกรณีที่รัฐบาลของสมเด็จฮุนมาแนตกำลัง เฉลิมฉลองวันสันติภาพให้แก่บิดาของตนที่กรุงพนมเปญ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มี การ เขาเรียกว่าสงกฎหรือว่าการกำราบหรือปราบ ฝ่ายที่เห็นต่างและทำกิจกรรมด้านประชาธิปไตยในการที่จะพยายามรื้อฟื้นวันสันติภาพขึ้นมาอันเป็นวันเดียวกับวันรัฐธรรมนูญของตัวเอง และเป็นวันที่นานาชาติให้การยอมรับ ทว่าสมเด็จแห่ง กัมพูชา ปรารถนาที่จะลบล้างออกไป จากประวัติศาสตร์ในระบอบของตนค่ะ สรุปก่อนที่จะจากกันไป สิ่งที่โคกทโลกออนไลน์ได้นำเสนอไว้ในปอตะเมียนปีสรก เรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องแค่ธรรมดา กรณีที่กัมพูชากล่าวหาว่าพรรคฝ่ายค้านของไทยเนี่ย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังขบวนการ การต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะต้องนำไปพิจารณาด้วยซ้ำไปว่าการกระทำของพรรคก้าวไกล ที่กัมพูชาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าเจาะจงนั้น จะมีส่วนที่เป็นการกระทำผิดข้อบังคับของพรรคหรือไม่ และนั่นก็อาจจะนำมาซึ่งกระบวนการบางอย่างก็เป็นได้ เราไม่อาจรู้ค่ะ แต่มันเคยเกิดเรื่องอะไรแปลกๆต่อประเทศนี้มาแล้ว รวมทั้งกรณีที่นักกิจกรรมทางสังคม นักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยของกัมพูชานายสรุนสรนถูกทำร้ายที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ เชื่อมโยงมาถึงกิจกรรมทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชาในวันที่ต้องการจะเปลี่ยนวันสันติภาพในอดีตที่ทางองค์การสหประชาชาติร่วมกับเขมรสี่ฝ่ายเมื่อประมาณ 32 ปีที่ผ่านมาและกลายเป็นข้อตกลงในกระบวนการสันติภาพของกัมพูชา คือมีการลงนามของเขมรสี่ฝ่ายในวันที่ 23 ตุลาคม และนั่นคือความเป็นมาของกระบวนการประชาธิปไตยครั้งแรกที่เกิดขึ้นในกัมพูชา เมื่อทางรัฐบาลกัมพูชาต้องการจะเปลี่ยนปฏิทินหรือไทม์ไลน์ของตัวเอง คือเหมือนกับเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของตัวเองขึ้นมาในกระบวนการสันติภาพ โดยเปลี่ยนจากวันที่ 13 ตุลามาเป็นวันที่ 29 ธันวาคมนั้น มันก็เกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ดิฉันได้นำมาสรุปและเล่าให้ฟังไว้ในคลิปนี้ โดยสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเองก็เห็นด้วยกับนักการเมืองกัมพูชาฝ่ายค้านคนหนึ่งซึ่งอยู่ในพรรคแสงเทียนนั้นที่กล่าวว่าจริงๆแล้วกัมพูชาไม่ควรจะหยิบยกเรื่องนี้ให้มาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรแค่คุณรับฟังความเห็นของประชาชนบ้าง ไม่ควรที่จะใช้วิธีการที่จะไปสังกดเขาหรือปราบปรามดังที่เล่ามาไว้ในตอนต้นของคลิปนี้
แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือนี่เป็นขบวนการที่สมคบคิดกันหรือเปล่าเนาะไม่ทราบสิคะ ใครจะทราบว่าต้องไปถามสมเด็จฮุนเซนกับ
ใดคู่ภาคีของเขา
เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาในรูปนี้ คือมีการกล่าวหาชี้โพรงไปที่พรรคก้าวไกลในขณะที่พรรคนี้กำลังจะถูกพิจารณาโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอันกำลังจะมาถึงในเดือนนี้ และอีกหลายๆอย่างที่ประชาชนไม่แต่คนไทยเท่านั้นกำลังจะต้องตื่นตัว แต่คนเขมรเองก็กำลังจะต้องตื่นตัวต่อการกระทำในลักษณะ
ของทฤษฎีสมคบคิด
ที่ดิฉันโยนหินถามทางมาไว้ในคลิปนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบโคกทโลกออนไลน์ปีสรกปอตะเมียนกันใหม่ ในคลิปหน้าถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ